สวัสดีครับทักทายยามเช้าวันที่สิบเจ็ดครับผม แรมสี่ค่ำขึ้นเดือนเดือนสี่ครับ เดือนสี่แล้วครับผม มาเด้อกินข้าวนำญาติธรรมบ้านสังแปดเนาะครับผม เช้าวันที่สิบเจ็ดครับ
เก็บเงินบ่ได้ เก็บเงินไว้มันตก เก็บเงินยาก คนก็บ่ให้เลย อืม เขามาหา
อืม
เขาใส่หลายเลยเนาะ ก็
หลายบ่ยามบวชเฮา
กันกันเอานั่นมาด้วยกัน เอาเอาเอาสร้างมาเอาบาตรล้างเร็ว เอาบาตรไปล้างล้างล้างแล้วไปท่อง มันไอ้นั่นให้หลวงพ่อฟังอีก บวช เตรียมไว้เด้อเตรียม ปัจจัยไว้เด้อ บักเขือก็ จักสิบลังเศร้าลัง เออซ้ำมา เอามากัน ในขางพยาบาลมาละ พอมันเก็บมะเขือเทศว่าแล้วเจ้าสิบวชให้ก่อนมันสิก็จะไปเก็บมะเขือเทศแล้ว สิบ่ นั่นสิกัน ฮะ เมื่อบวชยังสิให้แม่เศร้าไปเก็บบ่ บ่ ฮะ พระสักการเขาบวชก่อนเลย เป้ โอ้ให้หลวงพ่อไปจัดการเลย คำสั่งมาแล้ว เด้ โอ้โอเคสัน บักแรงพอหลวงพ่อสิไปเอาบักมานกันบักมานมันจบปหกแล้วบ่ให้มันไปแว่งไม่ใช่หยังบอกไม่ใช่หยุดบอก ไม่ใช่สุดบอก ไม่โอ้ยังไม่ใช่ตู ตู สู โอ้ยเอิ้นบ่ถือจักเที่ย มันมาหาดูมันนั่นบวช ลูกเขยก็มาบวชน้ำนี่พระเยซู เออ มาเรียนที่เรียกบักมาดมันว่าสิไปเรียนแว้งมันเว้านำมาเศร้าก็เลยเว้า มันบวชที่เป็นละมานั่นน่ะก็เลยไปถามมันเนี่ยเอาไปบวชเรียนในพระอาจารย์มันก็เลยมันก็ตกลงมาแรกก็เลยสิ เขาไปบอกไปบอกกับแม่เขานำพ่อยังว่าไม่บอกเขาก็มาหา สิบอกว่าเขาเข้าใจ เอาลูกไปบวชมันดีแนวใด อันนี้จังไดน่ะนะไปเรียนเนี่ยนี่บวชเรียนมันเป็นจังไดบวชมันสิดี ต่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่แนวใดแน่ก็สิ คุยกันจักเล็กจักน้อยพอให้เข้าใจแนวทางเนาะ ต่อไปก็อาเทีย เนตรเป่าหรือหลวงตาสุภาพ มีโชคมีชัยก็ ซื้อรถให้ก็สิมีรถมีล่าแล่นเป็นมันนั่นกับพี่กรรมเขาก็มีแล่นประจำหาคนใส่รถแล้วก็แล่นเป็นรถวัดเขาเลยนะแล่นประจำบ่ให้ ไปทางขึ้นรถยาก กินข้าวนั่นนั่นแล้วเอาเงินไปโรงเรียนแล้วขึ้นรถประจำเจ้าของมารถกับรถย่ำมากก็ขึ้นรถเจ้าของมารถอันนี้ แต่ว่าเบิ่งดูทาบ่คือปานใดดอกกัน งวดนี้ก็ดับอีกแล้ว <laughs> จะได้กันเทียบพอกันบ่บุ จากนี้ไปหา <laughs> โวนส่วนทางเป็นดังๆครับทางลาดข้า พี่สาวอาจารย์จอ บ่ถึงในมันใส่บาตรซุมื้อ ใส่มื้อหาลางมื้อเพิ่นก็ เพิ่นบ่มีโชคยามมื้อเพิ่นบ่มีโชคเพิ่นก็ ก็ใส่คือเก่าก็เฮ็ดคือเก่าที่เฮ็ดจนว่ามันใจดีขึ้นนะ คือซักผ้าเนี่ยซักผ้าซัก สิไปซักอันอันผ้ามันอันนั้นหลายลางเทื่อมัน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  เออมันก็ซักบ่เซามาซักไปซักมาก็ร้อนคนคือกัน คนคือกัน ใจบ่สงบก็ฝึกให้มันสงบสงบไปสงบมามันสงบมันนิ่งแล้วมันทุกอย่างมันก็ นั่นเนี่ย เฮ็ดบุญดีๆคือเพิ่นเจ้าก็เฮ็ดได้คือกันพระก็เฮ็ดได้เห็นบ่หลวงตาน้อยฮะ ตาน้อยเอาดีแท้ เฮ็ดนำเพิ่นล่ะมันไปกวดท่านเดี๋ยวก็ไปกวดนำเพิ่นเฮ็ดนำเพิ่นได้บ่ล่ะใจเย็นแท้เด้ โอ้กินนำเพิ่น กินนำเพิ่นเจ้าของก็เป็นหนี้เพิ่นก็ซั่วสิมันไปใช้หนี้เพิ่นหมดซั่วสินั่นเจ้าของอีกโอ้ยมันก็หมดพอดี ฮะ อิหยังก่อ ฮะ นี่ เอาฝั่งนี้ รอใจหนีก่อน ตายก็บ่ให้ตาย แม่มคักบ่ <laughs> จะฟังหนีแต่มัน ใจหนีก่อน มันถึงเรียกหลายเนี่ย ได้ยินข่าวมันถึงหลายเติบอยู่ ไปมาเสาเด้อนี่เด้มันได้น้ำ เฮ็ด ร้านค้าเนี่ยมาเสา อ่า ฮะ เราจะเอากาแฟมาแจกซุ่มจักสารอยู่จ้ะ อยู่ไสล่ะ ท่านได้มาบ่ ได้ดวงบ่ เออ นั่นแล้ว แม่นบอกจองอันกันเทศกันหนึ่ง วันที่สิบใดเมื่อฟังเทศวันที่สิบสี่มันเป็นเจ้าภาพกันเทศให้กันหนึ่ง บอกก่อนหมู่เนี่ยบอกทางในทางนอกก็ได้เด้มันสิเหมือนก่อนซั่น ที่แน่ๆของผู้ใดกันแรก ฮะ ของผู้ใดเนี่ย บ่นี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 ่ บุษกรแสนโคตร ห้าพันบาทนี่นะ เออ ห้าพันนี่กันที่สามของผู้ใดกันที่สามอ่ะ ฮะ แม่บุญเรื่องกับห้าพันได้ไหนหัวจักบ่เนี่ย เนี่ยเติม เอ้า